ตอนที่ เจ็ดสิบสอง ออกสู่ทุ่งหญ้า ด้วยพลัง teleport ของไปหลีทำให้ฉินเฟิงสามารถกลับมาถึงบ้านของเขาในสวนชิงหูได้ในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที เมื่อก้าวเข้ามาภายในบ้าน ฉินเฟิงทิ้งตัว นั่งขาขวาทับขาซ้าย มุ่งเน้นสมาธิเข้าสู่ตันเถียนในทันที ในความเป็นจริงแล้ว สถานการณ์ของวันนี้ดีกว่ามากหากเทียบกับเมื่อวาน แม้ว่ากำลังภายในเหล่านี้ส่วนหนึ่งจะยุ่งเหยิง แต่ฉินเฟิงเองก็มีเส้นไหมกำลังภายในที่หนาแน่น แข็งแรง และทรงประสิทธิภาพอยู่ก่อนแล้ว ดังนั้นกำลังภายในใหม่ที่ยุ่งเหยิงเหล่านี้ จึงไม่สามารถข่มกำลังภายในดั้งเดิมได้ อย่างไรก็ตาม ปริมาณกำลังภายในในตันเถียนที่รองรับได้ ในตอนนี้มันมีมากเกินไป ฉินเฟิงรู้สึกราวกับว่าตันเถียนของเขากำลังจะระเบิดออก จงดูดกลืน ฉินเฟิงเร่งเคลื่อนย้ายสินสงครามที่เก็บเกี่ยวมาได้ในวันนี้ ศัตรูทั้งห้าคนบนเวทีประลอง มอบกำลังภายในให้แก่ฉินเฟิงทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ด เส้นไหม บางคนเขาไม่ได้ฆ่าก็จริง แต่จากนี้มิแคล้วคงต้องกลายเป็นคนพิการ แต่สิ่งที่น่ากลัวและน่าหวาดผวายิ่งกว่านั้นก็คือ กำลังภายในของเจียงเส้าหยาง มีมากถึง หกสิบสาม หลังจากปลดปล่อยพลังพิเศษดูดกลืน กำลังภายในเหล่านั้นก็ค่อยๆถูกย่อย ไหลผ่านเส้นลมปราณ เสริมความแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ต่อมากำลังภายในก็ถูกควบรวม กลายเป็นสิ่งบริสุทธิ์ถูกส่งเข้ามายังตันเถียน เส้นไหมกำลังภายในดั้งเดิมที่มีถึง หกสิบสอง เส้นของฉินเฟิง เริ่มไต่จำนวนขึ้นอย่างต่อเนื่อง เส้นไหมที่หนาแน่นและทรงพลัง แพร่กระจายแทบปกคลุมไปทั่วทั้งตันเถียน พวกมันอัดแน่นเกือบจะขยับไปไหนไม่ได้ แม้จะน่าเสียดายที่ยังมีกำลังภายในบางส่วนที่ถูกส่งกลับมาไม่ครบถ้วน แต่ตันเถียนไม่อาจทนรับไหวอีกต่อไปแล้ว ทักษะลับกลืนดารา ฉินเฟิงมุ่งเน้นสมาธิ ตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยทักษะลับกลืนดารา ตุ้ม ภายในตันเถียนเกิดเสียงอึกทึก อึงอนราวกับว่ามีการระเบิดเกิดขึ้น พื้นที่ภายในตันเถียนพลันขยายตัวจนถึงขีดสุด สามารถรองรับกำลังภายในได้มากกว่าเดิม ในขณะเดียวกัน เส้นไหมกำลังภายในทั้งหมดก็แตกสลายลง ต่อมากำลังภายในก็เริ่มควบรวมกันเป็นหมอก ฉินเฟิงหลับตาลง บนหน้าผากเขามีควันผุดออกมา ลอยขึ้นไปในแนวตั้ง แรงกดดันพุ่งทะยานขึ้นสูงอย่างกระทันหัน หากผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล G มีรูปแบบกำลังภายในเป็นเส้นไหม ในส่วนของผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล F ก็จะมีกำลังภายในในรูปแบบหมอก ช่วงเวลานี้เอง ฉินเฟิงได้รับการเลื่อนขั้นจากเลเวล G กลายเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณในเลเวล F ฟูฉินเฟิงพ่นลมหายใจคำหนึ่ง เขาลืมตาขึ้น ในคู่ดวงตาสดใสประกายสุขใส ในจุดนี้เขาดื่มด่ำไปกับความรู้สึกที่ว่าตนเองแข็งแกร่งขึ้น อย่างไรก็ตาม ความรู้สึกนี้จางหายไปอย่างรวดเร็ว พอท้ายที่สุดแล้ว ก่อนที่จะเกิดใหม่ ฉินเฟิงเคยไปถึงเลเวล เอ มาก่อน อะไรที่เคยได้ครอบครองมามากกว่าครั้งหนึ่งแล้ว ความสนใจย่อมน้อยลงเป็นธรรมดา สภาวะจิตใจของฉินเฟิงค่อยๆสงบลง แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อเริ่มนึกถึงสถานการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น สักพักเขาก็ต้องขมวดคิ้ว หากกล่าวว่าการที่ฉินเฟิงสังหารยามของคลับอินทรีทั้งห้าคนเมื่อวานนี้ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โต งั้นวันนี้คงตรงกันข้าม มันจะต้องมีปัญหาตามมาอย่างแน่นอน เพราะเมื่อคนของคลับพบว่าเจียงเส้าหยางหายตัวไป ในไม่ช้า พวกเขาก็คงจะสาวมาถึงฉินเฟิง ถึงตอนนั้นน่ากลัวว่าฉินเฟิงคงไม่แคล้วถูกเพ่งเล็งเป็นเป้าสังหารอย่างแน่นอน เพียงลองคาดเดาถึงผลลัพธ์ที่ตามมา มองยังไงก็เป็นปัญหา ฉินเฟิงครุ่นคิดสักพัก ก่อนจะยกมือขึ้นและเปิดอุปกรณ์สื่อสาร โทรหาคนคนหนึ่ง ซูสิงฟูสะดุ้งตื่น ดวงตาของเขางอเงีย เขาถูกปลุกด้วยเสียงของอุปกรณ์สื่อสาร หากเป็นยามปกติเขาคงกดปิดไปแล้ว แต่ทว่าเสียงเรียกที่โทรเข้ามา มันดันเป็นเสียงที่แตกต่างจากคนอื่น ที่เขาตั้งเอาไว้เป็นพิเศษ เขาเงยหน้าขึ้นไปมองดูเวลา และพบว่าจริงๆแล้วมันก็คือตีสอง สามี ใครโทรมาเหรอ ไม่มีอะไรหรอก คุณนอนต่อไปเถอะ ซูสิงฟูไม่มีทางเลือกนอกจากรับโทรศัพท์ เขาก้มลงจูบภรรยาและลุกออกจากห้องนอนไป น้องชาย นี่มันก็ดึกแล้วนะ มีเรื่องอะไรอย่างนั้นหรือ ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางคืนหรือตอนเช้า เจ้าหนูฉินเฟิงนี้เปี่ยมไปด้วยพลังงานเสมอเลยจริงๆ ต้องขอโทษด้วยครับ แต่ผมมีข่าวบางอย่างจะขายให้กับคุณ ฉินเฟิงกล่าว และมันสมควรที่จะเป็นข่าวดีซะด้วย ซูสิงฟูสลัดความงงเงียไป เมื่อย้อนคิดไปว่าข่าวครั้งก่อนของฉินเฟิง คือการตายของเหอลี่ คราวนี้ผู้โชคร้ายคนต่อมาคือใครกันหนอ แต่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ซูสิงฟูก็ยังตื่นเต้น รอก่อนนะ ฉันจะออกไปหาเธอเดี๋ยวนี้แหละ ถึงที่นั่นแล้วค่อยคุยกันต่อ เป็นธรรมดาที่บางอย่างไม่สมควรจะเอ่ยผ่านอุปกรณ์สื่อสาร ซูสิงฟูวางสายและสวมเสื้อผ้าสบายๆ และมุ่งหน้าไปยังสวนชิงหู ครึ่งชั่วโมงต่อมา ซูสิงฟูนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น ในบ้านเก่าของเขา รับฟังข่าวของฉินเฟิง พอได้ยินก็รู้สึกว่าหูของตัวเองคงฝาดไป ไหนเธอลองพูดอีกครั้งสิ เธอเพิ่งจะพูดว่าใครนะ เจียงเส้าหยาง เธอฆ่าเจียงเส้าหยางไปแล้วหรือ ใช่แล้ว แต่พวกเขาไม่น่าจะยังรู้ว่า แต่พวกเขาไม่น่าจะรู้ว่าเจียงเส้าหยางตาย และไม่มีหลักฐานใดๆที่พิสูจน์ว่าผมเป็นคนฆ่า แต่พวกเขาอาจจะตระหนักได้ว่าผมสามารถสร้างปัญหาให้แก่พวกเขาได้ ฉินเฟิงหยิบแก้วน้ำขึ้นมาจิบ เผยท่าทีปลอดโปร่ง ไม่เหมือนว่ากำลังพูดเรื่องน่าหวาดกลัวเช่นนี้อยู่เลย เมื่อซูสิงฟูเห็นว่าฉินเฟิงเหมือนจะไม่ได้ล้อเล่น แต่คราวนี้เขาไม่สามารถนั่งนิ่งๆได้จริงๆ ฉันเชื่อนะที่เธอบอกว่าตัวเองสามารถฆ่าเหอหลี่ได้ แต่ถ้าเธอบอกว่าตัวเองฆ่าเจียงเส้าหยาง ฉันคงทำใจเชื่อไม่ได้จริงๆ เพราะถึงแม้ว่าเจียงเส้าหยางจะเป็นขยะ แต่เขาก็ยังเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล เอฟ เจ็ด ฉินเฟิงเห็นว่าอีกฝ่ายดูท่ายังไม่ยอมเชื่อแน่ๆ ดังนั้นตนจึงหยิบเอาลูกประคำสีเงินออกมา คืออุปกรณ์นี่คืออุปกรณ์รูนมิติของเจียงเส้าหยาง ผมไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเลย คุณสามารถตรวจสอบดูได้ พื้นที่มิติของเจียงเส้าหยางนั้นเล็กกว่าของเหอหลี่ มันมีเพียงพื้นที่หนึ่งตารางเมตรเท่านั้น แต่ทว่าภายในกลับเก็บสิ่งของเอาไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืน รูนสีฟ้า ม่วง ยาพิษจำนวนมาก และไพ่สีดำใบหนึ่งที่ไม่ระบุเครื่องหมาย ภายในไพ่ดำมีเงินประมาณ ห้าสิบ ล้านเหรียญบรรจุอยู่ เงินนี่เดิมทีคือเงินรางวัลจากการต่อสู้บนเวทีลานประลองใต้ดินของฉินเฟิง ที่เขาเลือกจะทิ้งมันไป แล้วตอนหลบหนีออกจากคลับ ไม่คิดเลยว่าเจียงเส้าหยางจะพกมันมาด้วย สำหรับส่วนที่เหลือฉินเฟิงไม่สนใจ เห็นได้ชัดว่าเจียงเส้าหยางไม่ได้เก่งกาจในด้านการต่อสู้ อุปกรณ์รูนที่เขาครอบครอง จึงล้วนเป็นแบบมาตรฐาน ไม่ใช่สั่งทำเป็นพิเศษ ชัดเจนว่าเขาไม่มีความสนใจใดๆกับเรื่องนั้น ดังนั้นฉินเฟิงจึงมอบมันต่อให้แก่ซูเสียงฟูทั้งหมด ซูเสียงฟูเปิดอุปกรณ์รูนมิติ เมื่อต้องต่อสู้กับคนของรองผู้ว่าการมาหลายปี ดังนั้นเขาย่อมคุ้นเคยกับผู้ใช้พลังของรองผู้ว่าการเป็นอย่างดี แล้วเขาจะไม่รู้ได้อย่างไรว่า สิ่งนี้คือของของใคร ซูเสียงฟูสั่นสะท้าน เลือดลมของเขาพลุ่งพล่านขึ้นสมอง จับจ้องมาทางฉินเฟิงด้วยความตื่นเต้น ไอ้หนู ไอ้เด็กมหัศจรรย์ เธอดันไปทำเรื่องใหญ่เข้าให้แล้ว ซูสิงฟูอุทาน เขาผุดลุกขึ้น เดินวนไปวนมา ขบคิดถึงเรื่อง ขบคิดถึงเรื่องราวต่างๆภายในจิตใจ และในไม่ช้า เขาก็ตระหนักได้ถึงประเด็นสำคัญที่สุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ สำหรับหลินเซิง เธอไม่ต้องกลัวเขา ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นรองผู้ว่าการ แต่อิทธิพลในมือของเขาก็เทียบไม่ได้กับผู้ว่าการเจิ้ง แถมปัจจุบันเขาก็ยังไม่ได้อยู่ในเมือง แต่ถูกส่งไปปราบปรามกองทัพซากศพ ฉินเฟิงขมวดคิ้ว เขาเองก็ถูกส่งเข้าสู่ทุ่งล่าอย่างนั้นหรอครับ ฉันก็ไม่แน่ใจหรอกว่าเธอรู้เรื่องนี้หรือเปล่า ว่านอกเมืองเฉินหยางน่ะ จู่ๆก็ปรากฏกองทัพซากศพจำนวนมากขึ้นอย่างกระทันหัน แถมตัวหัวหน้าของมันยังเป็นการดำรงอยู่ของสัตว์ร้ายระดับราชันเลเวล เอฟ ดังนั้นในตอนนี้ ทั้งสี่หัวเมืองและเมืองเฉินหยางเลยจัดการส่งผู้ใช้พลังในเลเวล E ออกไปปราบปราม ถ้าเรื่องนั้นแล้วก็ผมรู้ ฉินเฟิงพยักหน้า การดำรงอยู่ของการดำรงอยู่ของสัตว์ร้ายระดับราชัน หากเปรียบเทียบกับมนุษย์ในระดับเดียวกัน มันจำเป็นต้องใช้ผู้คนจำนวนมากมารุมปิดล้อม จึงจะกวาดล้างและคว้าชัยชนะมาได้ แต่ก็ต้องเกิดการบาดเจ็บล้มตายขึ้นนับไม่ถ้วน ดังนั้น เพื่อให้บรรลุชัยชนะ โดยการเกิดการสูญเสียน้อยที่สุด มนุษย์จึงต้องปล่อยให้ผู้ที่แข็งแกร่งออกไปลงมือ ผู้ใช้พลังในเลเวล E ต่อกรกับราชันสัตว์ร้ายในเลเวล F ผลลัพธ์ที่จะผลลัพธ์สุดที่จะคาดเดาได้จริงๆ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมไปหลีถึงสามารถสังหารเจียงเส้าหยางได้อย่างง่ายดายในวันนี้ อย่างไรก็ตามหากหลินเซิงเข้าไปในทุ่งหญ้าแล้ว ขณะเดียวกันฉินเฟิงก็กำลังจะไปที่นั่นเช่นกัน หลังจากที่ทั้งหมดนี้ มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องเผชิญเขาจะต้องเผชิญหน้ากับหลินเซิงอย่างนั้นหรือ แต่เมื่อคิดถึงจุดนี้ฉินเฟิงก็ละความสนใจจากมันในทันที เพราะตราบใดที่คนของรองผู้ว่าการยังไม่มั่นใจว่า เจียงเส้าหยางถูกตนเองฆ่า หลินเซิงก็ย่อมไม่เพ่งเล็งมาทางฉินเฟิง อีกอย่างผู้ใช้วริศโบราณที่เพิ่งตื่นขึ้นเพียงหนึ่งเดือน สำหรับหลินเซิงแล้ว มันก็เหมือนกับทารกที่เพิ่งหัดคลานเท่านั้น ในเวลานี้ตราบใดที่ฉินเฟิงไม่ทำตัวเตะตาหลินเซิงมากเกินไป หลินเซิงก็จะไม่เข้ามาวุ่นวายใดๆกับเขาในทุ่งหญ้าอย่างแน่นอน ครับสำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ